ต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องสุดสัปดาห์ในช่วงที่สองนะคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูนายเสรีสุวรรณภานนท์นะคะประธานคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศทางด้านการเมืองของสปทนะคะก็กล่าวถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะแสดงความไม่พอใจที่สปทเนี่ยล้ำเส้นนะคะโดยเสนอแนะแก้ไขคำสั่งคสช.เพื่อให้พรรคการเมืองสามารถที่จะเคลื่อนไหวทำกิจกรรมได้ หากร่างรัฐธรรมนูญผ่านการทำประชามติ ซึ่งทางนายเสรีก็บอกนะคะว่าสปทเนี่ยไม่ได้มีเจตนาล้ำเส้นแต่สปทการเมืองเห็นว่าหลังจากร่างรัฐธรรมนูญผ่านการทำประชามติก็ควรเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองสามารถที่จะทำกิจกรรมภายในได้เพื่อผ่อนคลายบรรยากาศความตึงเครียดอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากมีเสียงท้วงติงจากพลเอกประวิตรสปทการเมืองจึงทบทวนขอแก้ไขถ้อยคำในมติจากเดิมที่เสนอแนะให้แก้ไขคำสั่งคสช.เพื่อให้พรรคการเมืองเคลื่อนไหวทำกิจกรรมได้ภายหลังร่างรัฐธรรมนูญผ่านเป็นผ่านประชามติเนี่ยนะคะ เป็นการเสนอให้พรรคการเมืองเนี่ย สามารถทำกิจกรรมภายในเพื่อปฏิรูปพรรค ก่อนการเลือกตั้งได้ โดยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคสช.และสถานการณ์ขณะนั้นไม่จำเป็นต้องแก้ไขคำสั่งคสช.เพื่อช่วยผ่อนคลายบรรยากาศการเมืองหลังจากที่แก้ไขถ้อยคำเสร็จแล้วจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสปท.เพื่อรับรองมติขอการแก้ไขต่อไปนะคะ ในขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ก็ออกมาบอกนะคะว่าตนเนี่ยอยากให้มีการดำเนินการปลดล็อกคำสั่งดังกล่าวโดยเร็วที่สุดแต่ไม่มีปัญหากับการกำหนดเงื่อนไขว่ายังจะไม่ให้ทำกิจกรรมที่กระทบต่อความมั่นคงอย่างเช่นการตั้งเวทีปราศัยหรือว่ากิจกรรมอื่นใดเพราะว่าอยากให้พรรคการเมืองเนี่ยได้เริ่มต้นในการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงถ้าเวลาไม่พอก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากตามระบบแล้วพรรคการเมืองจะต้องมีการประชุมกันผลการประชุมก็ต้องให้กกต.รับรองก่อนพรรคจึงจะสามารถปฏิบัติได้ซึ่งตรงนี้จะใช้เวลามากดังนั้นถ้าจะให้ทำตอนรัฐธรรมนูญเสร็จรอกฎหมายลูกเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้พรรคการเมืองก็ต้องเดินหน้าหาเสียงอย่างเดียวทุกวันนี้ถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะตีความว่ามาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองของพรบออกเสียงประชามติไม่ขัดรัฐธรรมนูญชั่วคราว ห้าเจ็ด แต่บรรยากาศก็ยังไม่ดีขึ้นซึ่งเป็นห่วงเรื่องการตื่นตัวของประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์น้อยและความเข้าใจเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญ เมื่อถามนะคะว่าการตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยของรัฐบาลเนี่ยจะทำให้บรรยากาศการเมืองแย่ลงหรือไม่ นายอภิสิทธิ์บอกว่าต้องขึ้นอยู่กับการทำงานของรัฐบาลนะคะแต่ก็ให้ระวังปัญหากระทบกระทั่งกันในเรื่องเล็กน้อยเพราะว่าจะกลายเป็นภาพลักษณ์ไปว่าการเมืองไทยเนี่ยยังมีแบบนี้อยู่หากยังเป็นเช่นนี้ตนก็เป็นห่วงว่าหากร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติแต่มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาในอีกอนาคตเนี่ยค่ะ ก็ต้องเสียเวลามาเถียงเรื่องรัฐธรรมนูญกันอีกปัญหาที่ประชาชนส่วนใหญ่สะท้อนมาในเวลานี้นะคะก็คือปัญหาปากท้องและเรื่องการเมืองจะเดินได้เรื่องปากท้องก็ต้องชัดเจนนะคะถามอาจารย์
เปีย
อืมถามอาจารย์อุสมานนะคะ ข้อเสนอปลดล็อกให้พรรคการเมืองสามารถเคลื่อนไหวทำกิจกรรมได้เนี่ยค่ะจะสามารถผ่อนคลายบรรยากาศความตึงเครียดทางการเมืองได้จริงไหมคะ
เอ่อ ต้องเข้าใจว่าไอ้ความตึงเครียดนี่มันเกิดขึ้นจากการจำกัดสิทธิเสรีภาพ นะ สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมาจนถึงวันนี้นี่เราเรียกได้ว่ามีความตึงเครียดมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ นะ ถามว่าทำไมจึงมีความตึงเครียดมากขึ้น อธิบายได้ว่าช่วงยึดอำนาจใหม่ๆเนี่ยนะยึดอำนาจตูมวันแรกเนี่ยแล้วก็เพลงคืนความสุขมาเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยไม่มีใครตึงเครียดละ มันเหมือนบรรยากาศคล้ายๆกับว่ารอเวลาเช็คเด้งนะครับ พอรู้ว่าเด้งปั๊บนะไม่เครียดแหละคนเช็คเด้งทุกคนนะพอรู้บ่ายสามเช็คเด้งก็ไม่เครียดละ สถานการณ์ช่วงนั้น มันอารมณ์เดียวกัน เมื่อยึดอำนาจเสร็จเรียบร้อยแล้วเออทุกคนได้กลับบ้านนะครับฝั่งเสื้อแดงก็กลับบ้านนปชฝั่งกปปสก็กลับบ้าน ส่วนผู้นำทั้งสองฝ่ายก็เข้าค่าย นะครับบรรยากาศตอนนั้นไม่ตึงเครียดเพราะรู้ว่าโอเคละมันมันเหมือนกับถูกตีไปหนึ่งเปลาะแตก และหลังจากนั้นเนี่ยบรรยากาศมันก็ กลับมาสู่ความตึงเครียดอีกครั้งหนึ่ง สาเหตุที่บรรยากาศมันกลับมาสู่ความตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งอันสืบเนื่องมาจากที่ ประชาชนเห็นว่าไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ทีนี้เนี่ย ทุกฝ่ายกำลังรอในสิ่งที่ต้องการรอว่าคณะยึดอำนาจหรือคสชเนี่ยจะได้ให้ในสิ่งที่ต้องการ เมื่อรอไปแล้วเนี่ยก็พบว่าไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการส่วนผู้ที่ได้ในสิ่งที่ต้องการเขาสนับสนุนคสช วันนี้ประชาชนส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพรรคพวก นะครับน้องๆที่อยู่ฝ่ายคสชพี่ๆน้องๆที่อยู่ฝ่ายคสชก็ไม่น้อย ครับ เขาให้เหตุผลว่า เขาเห็นด้วยกับคสช อยากให้นายกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งต่อไป เพราะนักการเมืองนั้น เลว เราไม่เดือดร้อน นี่มีจริงแล้วครับเหตุผลนี้ผมได้ยินมากับหู เราไม่เดือดร้อน เรากลับไปทำสวนทำอะไร นะครับมีผักมีพืชอยู่เราอยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้เราไม่เดือดร้อน เราไม่ส่งออกเขาว่านี่เหตุผลจริงๆพี่เราได้ยินมาเราไม่เป็นผู้ส่งออกเราไม่ใช่เจ้าของโรงงาน
อืม
เราอยู่ได้เพราะนั้นท่านนายกประยุทธ์อยู่ต่อไป เราไม่เดือดร้อน มีจริงครับ
อืม
คือคนที่ไม่เดือดร้อนในการยึดอำนาจแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ได้เขาก็สนับสนุนคสช
อืม
แต่คสชต้องฟังเสียงอีกซีกหนึ่งนะครับ ที่เขาเดือดร้อนน่ะเขาไม่เอาคสช วันนี้นะนี่บริษัทโตโยต้านี่พนักงาน ถูกเลนหลังไปหนึ่งพันแล้วนี่
แปดร้อย
แต่ครับ พันร้อยลาออกด้วยใจอ่ะ ฟันธงเขาเอาเลยครับคสช
อืม
โรงงานที่โคราชเนี่ยผลิตอะไรรถอ่ะปิดโรงงานคนสองสามพันออกไปเขาเอาเลยครับคสช เพราะฉะนั้นคสช.ต้องดูให้ดีนะคนที่ไม่เอาท่านคือคนที่เดือดร้อนจากท่านหนึ่งนะครับ สองคนที่ไม่เอาท่านก็คือคนที่ไม่เห็นชอบในหลักการของท่านนะว่าในเรื่องที่ใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญ และสิ่งนี้มันจะนำไปสู่ความตึงเครียดมากขึ้น และวันนี้นะมันก็ตึงเครียดมาพอสมควรแล้วนะนี่จนถึงวินาทีนี้ เนี่ยต้องต้องต้องบรรยากาศเราสัมผัสเลยว่าจนถึงวินาทีนี้แล้วเนี่ย ตึงเครียดพอสมควรแล้วเมื่อวานผมนั่งแท็กซี่มาจากดอนเมืองนี่แท็กซี่บอกว่าเมื่อไหร่จะเริ่มกันทีประชาชนนี่ไม่ไหวแล้ว แท็กซี่ทุกคันเราไปขึ้นดูดิ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าถ้าปลดล็อกให้นักการเมืองได้ออกมาแสดงวิสัยทัศน์ประชาชนก็จะมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะได้เห็นสิ่งใหม่ วันนี้นักการเมืองกับท่านเนี่ยต้องยอมรับนะ บุคลากรฝ่ายคสช.ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสนช.หรือแม้กระทั่งสปท.กรท.ทั้งหมดวันนี้พูดออกมาเนี่ยประชาชนไม่ได้เห็นอะไรเลยอนาคตของชาติเป็นอย่างไร เศรษฐกิจของชาติจะดีขึ้นอย่างไรนายกพูดทุกวันศุกร์ผมก็ฟังท่านทุกวันศุกร์พูดออกมามีแต่คำพูดอ่ะ แล้วเราต้องอะไรอ่ะพาประชาชนไป สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยไอ้ สี่จุดศูนย์ นี่แบบไหนประชาชน สี่จุดศูนย์ เนี่ย เห็นไหมประชาชนงงไปหมดอ่ะเวลาพูดเราต้องพัฒนานั้นเราต้องสร้างอันนี้เราต้องสร้างอันโน้นมีแต่คำพูดครับ
อืม เออ อืม
ไอ้รูปมาทำนี่ประชาชนที่เขาสัมผัสอยู่ก็คือขับแท็กซี่ก็ไม่ได้ตังค์ นี่วันก่อนนั่งของนครชัยแอร์อะไรเนี่ยออนแท็กซี่อ่ะ
อืม
ผมผมนั่งแล้ว
ครับ
แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเงี้ย ผมบอกพี่ทำไมช้าจังอ๋อเขาบอกว่าถ้าขับต่ำกว่าหกสิบนะ
ประหยัดน้ำมัน
ไม่ใช้น้ำมันเนี่ย
อืม
เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะ
แก๊ส
ไม่ใช่แก๊สไฟฟ้าไฮบริดอ่ะ
อ๋อ โอ
อืม
นั่นของนครชัยเนี่ย
้ ไม่ธรรมดา
ที่นั่นนะออนแท็กซี่นี่คือหมายว่าไฮบริดทุกคันเลย ทีเนี้ยถ้าเขาขับต่ำกว่าหกสิบนี่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยใช้ไฮบริดประหยัด
ประหยัด อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมขอความเร็วเนี่ยเขาต้องขอไปที่ศูนย์ เขาต้องพิมพ์หน้าจอขอใช้ความเร็วไปที่
อืม
อืม
ที่ศูนย์แท็กซี่ว่าลูกค้าขอความเร็วแล้วทางโน้นอนุญาต
อืม อืม
เห็นไหม บอกว่าอย่างเนี้ย มันถึงได้ประหยัด
อืม
คือประชาชนเนี่ยต้องกระเบียดกระเสียร
จะเบียดกันเสียด
แม้กระทั่งเท้าจะเหยียบคันเร่งยังต้องคิดในยุคนี้
ต้องคิด ถึงคิด
เออ
นี่คือความตึงเครียดไง แล้ววันนี้วิสัยทัศน์ท่านไม่มีเลยอ่ะ วันวันหนึ่งมีแต่ปัญหาบ้าๆบอๆจับเด็กมั่งปิดพิธีวีมั่งอะไรมั่งอ่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าท่านอยู่กับสิ่งที่ไม่สำคัญ
อืม
ท่านจะสูญเสียสิ่งสำคัญ
อ่ะ
อันนี้เป็นสัจธรรม
อืม
ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งสำคัญเนี่ย
อืม
คือการให้สิทธิเสรีภาพครับอย่างน้อยๆคนเราอ่ะถ้ามันได้บ่นบ้างได้โวยวายบ้าง
อืม อืม
อย่างผมนี่ต้องให้ผมโวยวายนะผมผมก็เครียดเลยไอ้โหบ้างที่ออกทีวีอ่ะ
อืม อืม
สีสัน
อืม
เครียด
ฮะ
เข้าใจยัง
เออ
สภาพสังคมไม่
อันนี้อันนี้คือหายเครียดแล้วใช่ไหม
หายแค่อะไรแหละ
หายเครียดแล้ว
อยากจะทำท่าเครียดให้ได้ดูแล้วอย่างนี้เลยเครียดขนาดไหนเนี่ยนะคะ
อันนั้นเรา ให้ได้ดูเนี่ย เครียดยังไง
แอนแอนอยากทำบ้างไหมฮะถ้า
เออ
อ๋อ
โอ้ย ใช่ป่ะ
อันนี้เครียดแล้ว
นี่ต่อไปโอ้
หนูไม่มีแรง
พูดอะไรก็ไม่ได้ไอ้นู่นก็ผิดไอ้นี่ก็ผิด
ค่ะ
นี่ขนาดไม่พูดยังเครียดขนาดนี้
อยู่ทำไมวะประเทศนี้ทำอะไรก็ไม่ได้
เออ
อ่ะกินกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ครับ
อ่ะหันมาที่อาจารย์ศิโรตม์กันมาเลยค่ะคำดาวนะฮะดาวดาวลงกันหน่อยนะฮะ
กินน้ำก่อน
คือ พอสปทเนี่ย
ครับ
มีมติออกมาว่าจะเสนอให้แก้คำสั่งคสชเพื่อปลดล็อกพรรคการเมืองหลังหลังการทำประชามติซะด้วยซ้ำนะคะแต่ก็ยังคงถูกพลเอกประวิตรเนี่ยออกมาท้วงติงเลยต้องไปแก้ว่าเป็นก่อนเลือกตั้ง
อืม ครับ
คือถามว่ามันมันก็หลังประชามติเหมือนกันนี่แหละเพียงแต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์ด้วยรอดูคสชด้วยว่าแกจะอนุมัติอะไรยังไงหรือไม่เนี่ยนะคะก็เลยจะถามค่ะว่าไอ้การปลดล็อกเนี่ยในห้วงเวลาจะก่อนประชามติหรือว่าหลังประชามติแล้วให้มาแก้ว่าเป็นก่อนการเลือกตั้งเนี่ยจะเหมือนมันจะต่างกันยังไงนะ
ครับ อืม ต่างกันเยอะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยคสชก็สบายใจว่าช่วงประชามติเนี่ยไม่มีพรรคการเมืองมาแสดงความเห็นเรื่องประชามติเพราะว่าพรรคการเมืองก็อาจจะกลัวว่าจะโดนยุบพรรคหรือเปล่านะครับอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยเคยออกมาโพสต์ความเห็นว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญพร้อมกันหลายท่านกกตก็ออกมาขู่ว่าอาจจะโดนยุบพรรคนะกรรมการร่างก็ออกมาขู่รัฐบาลก็ออกมาขู่เพราะฉะนั้นการบอกว่าให้รอหลังประชามติก่อน
อืม อืม
มันก็คือการตัดโอกาสที่พรรคการเมืองจะได้แสดงความเห็นเรื่องรัฐธรรมนูญ
ไม่แต่ว่าในของสปทเนี่ยเขาระบุเลยนะคะว่าหลังทำประชามติแต่ก็ยังไม่พอใจต้องไปแก้ว่าเป็นก่อนเลือกตั้ง
ครับ อืม อืมทีนี้ผมคิดว่าประเด็นเรื่องนี้ที่สำคัญที่สุดเลยคือถ้าผมเป็นสปทเนี่ยฮะผมอาย
อืม
คือสปทเนี่ยเป็นที่ประชุมของคนตั้งสองร้อยกว่าคนคสชก็ตั้งขึ้นมาเองเวลาจะมีมติอะไรก็ผ่านการคุยของคนหลายคนมา ปรากฏว่ามติของสปทเนี่ยไม่มีความหมายอะไรเลยคสชโยนใส่แล้วไล่ให้ให้กลับไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่คนสองร้อยห้าสิบคนคุณประชุมกันมาแล้วอยู่ดีคสชเนี่ยโยนมติคุณทิ้งขยะแบบนี้คุณไม่อายกันเหรอ
อืม
คือผมคิดว่าถ้าเกิดผมเป็นคนในสปทเนี่ยผมลาออกแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าคสชไม่ได้ทำให้เห็นเลยว่าสิ่งที่พวกผมพูดเนี่ยมีความหมายต่อให้ผมเป็นคนที่คสชตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับคือแน่นอนว่าคสชอาจจะมองว่าเขาตั้งสปทขึ้นมาไม่ต้องฟังก็ได้แต่ในมุมมองของคนที่เป็นสปทเนี่ยท่านควรจะมีศักดิ์ศรีข้อเสนอของท่านสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยโดนโยนลงขยะแบบนี้เนี่ยท่านไม่พูดอะไรเลยนอกจากไปเปลี่ยนมติของตัวเอง
อืม
แล้วที่ประชุมสปทจะมีความหมายอะไรนั่นนี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือผมคิดว่าที่อาจารย์อุสมานพูดเรื่องหนึ่งดีก็คือว่า
อืม
สาระสำคัญของเรื่องนี้คือประชาชนเนี่ยรู้สึกอึดอัด นะครับแล้วเมื่อเขารู้สึกอึดอัดเนี่ยภาพที่เขาเห็นก็คือว่าเขาไม่มีคนเป็นปากเถียงปากเสียงให้เขาในปัจจุบัน กลุ่มนักศึกษาอย่างประชาธิปไตยใหม่เนี่ยกลายเป็นกลุ่มเด็กซึ่งไม่มีอะไรอยู่ในมือเลยแต่ว่าสังคมให้ความสนับสนุนเพราะอะไรเพราะว่าเด็ก เจ็ดแปด คนซึ่งไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยเนี่ยพูดสิ่งที่ตรงใจประชาชนเด็กกลุ่มนี้ในภาวะที่บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเนี่ยพูดอะไรไม่มีใครสนใจหรอกแต่ในภาวะที่ตอนนี้พรรคการเมืองพูดไม่ได้ทุกคนพูดไม่ได้สื่อพูดไม่ได้เนี่ยเด็กกลุ่มเดียวเขย่าประเทศได้ทุกท่านจับไปสองครั้ง ยู เอ็น เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ทูตไปดูวันที่ท่านเอาเขาขึ้นศาลยี่สิบห้าประเทศมันคือสัญลักษณ์ว่าสิ่งที่เด็กกลุ่มนี้พูดเนี่ยมันสะท้อนความในใจของคนจำนวนมากเพราะในเวลานี้เนี่ยประชาชนมีความอึดอัดสูงจริงและหนึ่งในความอึดอัดก็คือเขารู้สึกว่าเขาไม่มีผู้แทนของเขาไม่มีคนที่พูดแทนเขาอยู่การปิดโอกาสให้พรรคการเมืองได้พูดการคุมพรรคการเมืองเนี่ยคือการ ที่คสชเนี่ยกีดกันไม่ให้คนซึ่งประชาชนเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นปากเสียงเนี่ยได้มีพื้นที่ในสื่อได้มีพื้นที่ในการออกนโยบายได้มีพื้นที่ในการคิดอนาคตของประเทศเท่ากับคสชนะครับทีนี้เรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหาถ้าอะไรถ้าคสชมีความสามารถในการคิดเรื่องนโยบายถ้าคสชมีความสามารถในการบริหารประเทศถ้าคสชมีความสามารถในการเข้าใจประชาชนและทำสิ่งที่ประชาชนต้องการถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ต่อให้ประชาชนไม่มีผู้แทนก็ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาถ้าประชาชนเห็นคสชรู้สึกว่าคสชทำสิ่งซึ่งโดนใจเขาแต่ภาวะที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือประชาชนรู้สึกว่าเรื่องที่คสชทำเนี่ยไม่ตรงใจประชาชนแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากเห็นคนที่เป็นปากเสียงเนี่ยมาคัดค้านมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วมาดึงประเทศกลับไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องเวลานี้สิ่งที่คนได้ยินเรื่องคสชคือหนึ่งก็คือ เรื่องบัตรทองจะทำต่อไหม
อืม
ชาวนาราคาข้าวไม่ดีขึ้นค่าแรงไม่ขึ้นเลย การว่างงานเพิ่มสูงขึ้นเศรษฐกิจไม่มีสัญญาณบวกแล้วจะให้เขามีความหวังได้ยังไงเพราะความรู้สึกว่าอยากเห็นพรรคการเมืองหรือคนอื่นๆออกมาพูดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแรงกระเพื่อมซึ่งมันจะปะทุแรงขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน
ค่ะ เหลือห้านาทีให้อาจารย์ฟันธงเลยแล้วกันนะคะว่าคสชควรปลดล็อกพรรคการเมืองหรือไม่เพราะอะไรคะ
ครับ คสชควรปลดล็อกแต่คสชไม่ปลดล็อกแน่นอนเพราะว่าคสชมองแต่ว่าพรรคการเมืองเป็นคู่แข่งตัวเองคสชไม่เข้าใจว่าพรรคการเมืองเป็นตัวแทนประชาชนและสิ่งที่พรรคการเมืองพูด มีประชาชนจำนวนมากเห็นด้วยกับเขาคสชทำให้การเมืองเป็นเหมือนกับตลาดที่ผูกขาด ขายแต่นโยบายแบบคสชพูดแต่ทิศทางบริหารประเทศแบบคสชเสนอแต่กฎหมายแบบที่คสชคิดเพราะฉะนั้นคสชควรจะปลดล็อกแต่คสชจะคสชจะไม่มีทางปลดล็อกเพราะว่าคสชได้ประโยชน์โดยตรงจากการผูกขาดการเมืองในเวลานี้
อาจารย์อุสมานค่ะ
ผมคิดว่าคสชไม่ปลดล็อกแล้วก็ผมก็คิดว่าวิธีคิดของท่านผิด แต่ถ้ายื่นข้อเสนอได้ก็คือว่าถึงไม่ปลดล็อกพรรคการเมืองแต่คสชจะต้องไม่ล็อกประชาชน
อืม
ยังพอไปได้ นะไม่ถือว่าไม่ปลดล็อกพรรคการเมืองแต่อย่าล็อกประชาชน
อืม
จริงๆคสชเนี่ยถ้าท่านมองเห็นว่านักการเมืองและพรรคการเมืองเป็นศัตรู ท่านต้องเอาประชาชนเป็นมิตรเป็นคือวิธีการที่ถูกต้อง ถ้าท่านมองว่ากลุ่มนักการเมืองเนี่ยคือศัตรูของท่าน ท่านต้องเอาประชาชนเป็นมิตร นี่คือการต่อสู้ที่ถูกต้อง แต่เมื่อท่านเห็นว่านักการเมืองเป็นศัตรูของท่านสมมุตินะ เป็นศัตรูทางอำนาจของท่านและท่านเป็นศัตรูกับประชาชนเนี่ยผิดทาง เพราะประเทศ อำนาจอยู่ได้กับประชาชน ถ้าอำนาจอยู่ได้กับ การกดขี่บังคับ ข่มขู่คุกคาม ยังไงก็อยู่ไม่ได้ มันเป็นข้อบ่งชี้มาหลายประเทศแล้ว จริงๆผมเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาส่วนบุคคลผมเป็นประชาชนคนเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่มีน้ำยาอะไรนะครับเพียงแต่ว่า น้องเอ็นกับอาจารย์ธีโรจน์มานั่งคุยด้วยได้นั่นเอง ผมไม่มีน้ำยาอะไรผมเป็นประชาชนคนธรรมดา แต่ประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งนี้แหละ ที่กำลังจะบอกว่า อย่าคิดว่าประชาชนไม่มีน้ำยา น้ำยาของประชาชนเนี่ยอยู่ในจุดที่เขาทนไม่ได้ แต่รัฐบาลที่ดีเนี่ย รัฐบาลที่มีน้ำยาเนี่ย จะต้องทำให้ประชาชนนั้นผ่อนคลายเพราะ
อืม
ประชาชนที่ตึงเครียดเนี่ยน้ำยาออกนะครับ น้ำยาก็คล้ายน้ำยาง พอมันเกิดการบาดเจ็บเนี่ยน้ำยาก็จะออก และทุกยุคทุกสมัย ท่านจะได้เห็นน้ำยาของประชาชนก็ในวันที่ประชาชนทนไม่ได้และท่านจะรู้สึกว่าโอ้ประชาชนมีน้ำยา ดังนั้นอย่ามองว่าประชาชนไม่มีน้ำยา ไม่ว่าท่านจะปกครองอยู่ด้วยอำนาจที่มาจากอะไรก็ตามถ้าเกิดจำกัดสิทธิเสรีภาพและประชาชนมีความรู้สึกว่ากดขี่ ท่านอยู่ไม่ได้ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นท่ามกลางการบริหารของคสช.นับตั้งแต่บัญญัติอำนาจมาจนถึงวันนี้อะไรเกิดขึ้นครับ ความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นแล้วครับ ในทางเศรษฐกิจ วันนี้กลุ่มคนที่อยู่แบบสบายที่ไม่เดือดร้อนที่สนับสนุนท่านคือกลุ่มชนหนึ่ง แต่อีกกลุ่มชนหนึ่งกำลังลดลงไปติดดินเรื่อยๆนี่ครับ เต็มไปด้วยปัญหาเนี่ยไอ้กับกลุ่มชนที่สบายแล้วบอกท่านอยู่ต่อไปเถอะเพราะเขาสบายแล้วกับไอ้กลุ่มชนหนึ่งนี่เริ่มเหลื่อมล้ำครับ สังคมใดที่มีความเหลื่อมล้ำยิ่งมากเท่าไหร่ส่งสัญญาณการต่อสู้ที่รุนแรงเสมอนะครับ การต่อสู้ทางสังคมนี่มาจากความเหลื่อมล้ำ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ท่านต้อง ดูให้ดีนะครับความเหลื่อมล้ำอันนี้มันเหมือนกับความกดอากาศระหว่างภาคพื้นมหาสมุทรกับภาคพื้นทวีปอะ ถ้าเกิดมันมีความต่างกันมากเมื่อไหร่พายุหมุนมันจะเกิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้อง ท่านต้องมองเช็คสัญญาณความเหลื่อมล้ำนี่ให้ดีนะครับแล้วถ้าเกิดคนที่อยู่สบายเพียงกันจุกหนึ่งเท่านั้นในประเทศนี้คนที่เดือดร้อนแผ่ขยายไปเรื่อยๆอย่างมากมาย
อืม
วันพายุหมุนมันจะเกิดขึ้นมันเป็นกฎฟิสิกส์ธรรมดา
อืม
อืม
เพราะนั้นผมคิดว่าการปลดล็อกเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถผ่อนคลายได้และควรปลดล็อกประชาชน
อืม
ไม่ควรล็อกประชาชน
อืม
นะครับ ถ้าท่านล็อกประชาชนเมื่อไหร่ ยิ่งไปกันนะครับกลายเป็นประเด็นการเมืองและท่านสู้ไม่ได้หรอกครับ
อืม อืม
เพราะกระแสโลกเนี่ย มันเตรียมรองรับสิ่งนี้อยู่นั้นต้องคิดดีๆ
อืม อืมซึ่งแต่แต่ทั้งสองท่านเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าคสช.ก็คงไม่ปลดล็อกพรรคการเมืองในช่วงนี้อย่าง
ครับครับ
ครับ
แน่นอนนะคะ
อันนี้เป็นเพียงข้อเสนอแนะนะครับ
เออซึ่งสิ่งที่เราเห็นค่ะสถานีพีทีวีก็พยายามที่จะปิดกันให้ได้เนี่ยนะคะปลดล็อกพรรคการเมืองเพื่อให้บรรยากาศมันผ่อนคลายได้มีบรรยากาศของการทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็ไม่ทำเรื่องของสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่ก็กังวลกันอยู่ว่าเอ๊ะมันจะยกเลิกไหมจะยังมีอยู่หรือเปล่าจะเป็นร่วมจ่ายหรือเปล่าเนี่ยนะคะก็ยังต้องรอกันดูกันต่อไปแต่เรือดำน้ำอยากได้คุณผู้ชมจะซื้อเป็นยังไงมาคุยกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ